สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชม การติดโครงฝ้าเพดาน นะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้อง เช็คดูวัสดุก่อนนะครับที่ทางเจ้าของบ้านนะครับได้ เสื่อมาทิ้งมาให้นะครับว่ามันเพียงพอหรือไม่ การสั่งพวกวัสดุนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำฝ้า นะครับเราต้องรู้ว่า มันมีกี่ตารางเมตรนะครับ คือเราแค่บอกตารางเมตรนะครับให้ครับทาง ร้านขายวัสดุนะครับ เขาจะคำนวณสิ่งของมาให้เลยนะครับ ก็คือตามที่ผมได้บอกทางเจ้าของบ้านนะครับว่าการไปซื้อวัสดุนะครับที่จะมาทำ ติดตั้งฝ้าเพดาน ก็บอกตามจำนวนครับตารางกิโลตารางเมตรนะครับ ทางร้านเขาก็จัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เราก็ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันมีขาดเหลืออะไรบ้างนะครับอย่างเช่นมันจะมีเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากที่มาวิ่ง นะครับเหล็กฉากเหล็กซี มันเป็นเหล็กบางๆนะครับในการติดตั้งฝ้าแผ่นยิปซัม นะครับไม่ใช่จะ หนาอะไรมากมายครับความเป็นขนาดความ ใหญ่มันอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินนิ้วเศษๆนะครับนิ้วคูณนิ้ว นะครับระดับแรกนะครับเรามาถ่ายระดับแล้วก็ทำการตีเต้า นะครับการตีเต้าเวลาเราเอาเหล็กฉากมาตีนะครับเราจะได้ตีตามแนว ที่เราตีเต้านะครับนี่ครับนี่ เขาเรียกว่าตีเต้า ก็คือเต้ามันจะเป็นสีแดงนะครับ เวลาเราตีลงไปมันจะเป็นสีแดง การตีเราก็ตีโดยรอบนะครับว่าเราต้องจับระดับ ให้มันรอบนะครับให้รอบทั้งห้อง นะครับก็จะตีลักษณะนี้นะครับ หลังจากตีเสร็จนะครับเราก็จะมาเดินเหล็กฉาก การตีเหล็กฉากครับใช้ตะปูคอนกรีตขนาดเล็กนะครับ ขนาดประมาณเกือบนิ้วนะครับ ความยาวเกือบนิ้ว ว่าถ้าหากเอายาวแรงนะครับการตีมันตีลำบาก เพราะว่าต้องตีตะปูคอนกรีตเข้าไปในซีเมนต์ นะครับมันก็ตีลำบากเพราะซีเมนต์มันแข็ง ถ้าหากเป็นพื้นฉาบใหม่ การตีมันก็ตีง่ายหน่อยหนึ่งนะครับถ้าหากเป็น ผนังนะครับผนังพื้นหากฉาบนาน การตีมันก็ตีลำบากหน่อยหนึ่งเพราะมันจะแข็งกว่ากัน นะครับตอนนี้เขากำลังใส่นะครับเหล็กฉาก ให้รอบนะครับ ทั้งห้องก่อน การใส่เหล็กฉากก็สามารถทำคนเดียวได้นะครับ แต่ถ้าทำสองคนได้มันก็ยิ่งดีใหญ่ การทำคนเดียวก็คือเราต้องตีตะปูตรงเส้นที่เราตีเต้าไปนะครับหนึ่งดอก แล้วเราจะได้เอาเหล็กฉากเข้าไปวางแล้วก็ตีอีกด้านหนึ่ง นะครับตีไล่มา ตอนนี้เราก็ตีเหล็กฉากกับเซตนะครับ ตีโดยรอบทั้งห้องนะครับ การใส่ฝ้าคือใส่มันสูงที่สุดนะครับ ว่าบริเวณใส่ตัวนี้มัน ห้องมันไม่ค่อยได้สูง แต่ว่าเราก็เลยเน้น เอาเท่าที่ได้นะครับ เอาเท่าที่ได้ของ ผนังนะครับด้านที่มันต่ำที่สุดนะครับเป็นเกณฑ์ แล้วเราก็จับระดับมาทางที่มันสูง คือมันต้องมีระดับเท่ากัน จะได้ไม่สูงไม่ต่ำ นะครับหลังจากนั้นเราก็มาใส่เหล็กคานรอง นะครับอันนี้คือเหล็กที่เรามาใส่คานรอง คานรองเราก็ใส่ขนาดความห่างนะครับอยู่ที่60 เซนนะครับความห่าง ของแต่ละตัว การวิ่งเหล็กมันจะมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับตัวแรกเราจะวิ่งเหล็กฉากอยู่ที่ผนัง นะครับวิ่งเหล็กฉากอยู่ที่ผนังโดยรอบ ตัวที่2ที่กำลังใส่อยู่นี่ครับคือตัวที่2ตัวที่2จะเป็นเหล็กซีไลน์นะครับ ซีไลน์ตัวนี้เราใส่แนวตั้ง นะครับใส่แนวตั้งเพื่อให้มันแข็งแรง เวลาเราโยงแล้วมันก็โยงง่าย นะครับตัวนี้ใส่ แนวตั้ง ขนาดความห่างของแต่ละตัวนะครับอยู่ที่60 เซน นะครับนี่ใส่ครับนี่ประมาณ60 เซนเท่านี้ ใส่แนวตั้ง ส่วนด้านหัวเล็กนะครับหัวเล็ก ทั้งสองด้านครับเราจะพับนะครับพับเป็นรูปตัว L เพื่อทำการตีนะครับเข้าไปในผนังอีกทีหนึ่ง โดยใช้ตะปูคอนกรีตตีฝังลงไปประมาณ2ดอกบ้าง3ดอกบ้าง แล้วแต่จะตีได้ นะครับก็คือวางเหล็กตัวนี้ครับอยู่บนเหล็ก ฉากที่เราตีแล้วครับวางไว้ด้านบน แล้วก็เหล็กซีตัวนี้มาใส่ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เราใส่เหล็ก C ตัวนี้แนวตั้งเซตนะครับ เราก็โยงครับจะเห็นครับเป็นเหล็กที่เราโยงไว้นะครับ โยงเพื่อป้องกันมันตกการโยงเราก็ต้องดึงเชือกก่อนนะครับ ดึงเชือกเสร็จเราก็โยงทีละตัวทีละตัว เพื่อให้มันได้แนวนะครับ พอโยงหมดทุกตัวครับพี่คือที่เรา ใส่60เซนนะครับคือตัวที่2ครับวาง60เซน60เซน เราก็โยงขึ้นไปบนหลังคาครับโดยยึดติดครับพวกจันทันบ้างพวกเพลานบ้าง นะครับเพื่อไม่ให้ฝ้ามันตก ซึ่งเป็นเหล็กซีที่เราใส่แนวตั้งซีลายนะครับไม่ใช่เหล็กซีพวกหนา ส่วนตัวที่3ครับตัวล่างสุดนะครับอันนี้คือตัวล่างสุดที่กำลังใส่ ตัวล่างสุดจะใส่ในแนวเบน นะครับไม่เหมือนตัวที่2ใส่ในแนวตั้ง ตัวนี้ใส่ในแนวเบน เวลาเรายิงฝ้ายิงแผ่นมันจะได้ง่ายครับ เราต้องใส่ในแนวเบน ก็คือเอาท้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนด้านหลังของมันก็อยู่ลงด้านล่าง เหล็กตัวนี้นะครับใส่ขนาดความห่าง40เซนนะครับต่อ1ตัว ก็คือถ้า6ตัวมันจะลง2เมตร40พอดีนะครับคือมันก็จะยาวเท่า แผ่นนะครับ เท่าแผ่นฝ้าซึ่งมีขนาดความยาว2เมตร40เซน เราก็วาง40 40 40นะครับไล่ไปมันก็จะลงตัวพอดี การใส่เหล็กตัวนี้มันใส่ง่ายครับเพราะมันจะมีตะขอเกี่ยว นะครับตะขอเกี่ยวลงรูลงรูก็ สามารถ ก็โยงได้เลย ง่ายนะครับตัวนี้ แต่ว่าหลังจากโยงเซตนะครับเราก็จะมีสกรูยิงเข่าอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อความแข็งแรง คือทำจนมั่นคงนะครับไม่ใช่ว่าทำแบบสุกเอาเผากิน เพราะว่าแผ่นฝ้าที่เราจะนำมาใส่ครับมันหนักนะครับแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งก็หนักหลายกิโล นี่ครับก็ใส่ไปเรื่อยๆ คือเราจะใส่จาก ที่มันเต็มไว้ก่อนนะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นเศษ เศษอะไรก็ว่ากันไปตาม สัดส่วน ขอแผ่นแรกให้มันได้ลงเต็มแผ่นนะครับคือ ความยาว2เมตร40เซนนะครับ แผ่นที่2ก็จะเป็นเศษ ก็ตัดใส่ไปเรื่อยๆ คลิปนี้จะเป็น EP ที่1นะครับในการติดโครงสร้าง ส่วน EP ที่2เราจะพามาชมการ ติดแผ่นฝ้านะครับแผ่นฝ้ายิปซั่ม นะครับอันนี้ก็คือผลงานนะครับนี่ ผลงานที่เราได้ทำ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การติดโครงฝ้าก็คือ ใช้เวลา1วันพอดีครับจาก2 โมงเช้านะครับถึง5 โมงเย็น นะครับวันเดียวจบ งานฝ้าแบบนี้มันยากตอนเราติดตัวแรกนะครับ ตัวแรกกับตัวที่2ครับจะทำยากหน่อยหนึ่ง ตัวแรกคือเหล็กฉากนะครับเหล็กฉากที่เรายิงใส่ผนัง นะครับมันจะตียากหน่อยหนึ่ง ส่วนตัวที่2มันก็ต้องมีการ ยึดแล้วก็โยงนะครับโยงขึ้นบนหลังคา ให้มันแข็งแรง พอที่จะรับน้ำหนักได้ นะครับสังเกตกันเราจะมีการ ยิงเข่าอีกที่หนึ่ง ถึงหัวตะปูมันจะโผล่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ว่าเป็นฝ้าที่เรายิงไป นะครับเราก็จะมีการ ฉาบโป้อีกที่หนึ่ง นะครับฉาบโป้เซตคัดด้วยกระดาษทราย มันก็จะเรียบเสมอเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวว่า มันจะสูงจะต่ำ นะครับก็ติดตามรูปแบบ ของฝ้ายิปซั่ม นะครับ ส่วนเล็กเราก็ต่อนะครับเพราะว่าเล็กมันก็ยาวแค่4 เมตรนะครับ เราก็ต่อให้มันยาวให้มันได้ ในแต่ละตัว การต่อเล็กซีพวกนี้คือ เอาสวมกันเลยนะครับ บีบบามันหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็จับสวมกันนะครับมันก็ง่ายครับ สวมเข่าแล้วก็ดันเข่าดันออกได้ นะครับพอนั้นเสร็จเราก็ถึงได้สกรูเข่าทีหลัง ก็ถือโอกาสครับมา รีวิวให้ดูให้ชมกัน นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็ขอขอบคุณ สวัสดีนะครับ